สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ฝน สุชันนิชาอ้างสุขพ่วงค่ะ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทโตโยต้าเมืองเพชรนะคะ วันนี้ฝนจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับรถรุ่นใหม่ของโตโยต้าค่ะ นั่นก็คือ Toyota All New Corolla Cross นั่นเองนะคะ รถรุ่นนี้นะคะมีให้เลือกทั้งหมด 4 เกรดรุ่นค่ะ 7 เฉดสี แต่รุ่นที่ฝนจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น 1.8 Hybrid Premium Safety นั่นเองค่ะ เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ กระจังหน้านะคะ ออกแบบให้ดูสุขุม สวยงาม สปอร์ตหรูหรานะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าค่ะ ซึ่งเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ถัดมาในส่วนของล้อค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ สวยงามสปอร์ตมาก ๆ เลยนะคะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ เป็นระบบ TNGA ค่ะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมยานยนต์ใหม่นะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเกาะถนนมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้การขับขี่นะคะ ปลอดภัยแล้วก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันค่ะ รถรุ่นนี้นะคะก็ยังมีระบบ Click Activate ค่ะ เป็นระบบเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ หรือว่าบางทีคุณถือของมาเยอะๆ ไม่มีมือเปิดนะคะ คุณก็สามารถใช้เท้านะคะ เตะลงไปอย่างนี้นะคะ รถก็จะเปิดให้อัตโนมัติค่ะ จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ตรวจจับการทำงานนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างขวางนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ วิธีการปิดนะคะ คุณสามารถกดปิดตรงนี้หรือว่าจะใช้ระบบคลิกก็คือเตะลงไปหนึ่งทีนะคะ รถก็จะปิดให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ การใช้งานเป็นไงคะ เทคโนโลยีล้ำสมัยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อ USB 2 จุดค่ะ มีที่พนักพิงแขนนะคะ สวยงามมากๆเลย มาพร้อมกับที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะคะ เบาะนะคะสามารถแยกปรับพับได้นะคะ 60-40 นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เบาะก็สามารถปรับเอนได้ 2 ระดับนะคะ นี่ ทำให้การ นั่งนะคะ สะดวกสบายไม่เมื่อยล้าค่ะ รถรุ่นนี้นะคะจะเป็นการเข้าออกแบบอัจฉริยะค่ะ เพียงแค่คุณมีกุญแจนะคะ อยู่ในรัศมีไม่เกิน 1 เมตรนะคะ ก็จะทำให้การเข้าออกรถ เป็นไปอย่างง่ายดายค่ะ เบาะนั่งรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางค่ะ ใช้งานสะดวกสบายมากเลยนะคะ พวงมาลัยค่ะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับลดเครื่องเสียงได้บนพวงมาลัยค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สามารถโทรเข้าโทรออกรับสายได้ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณไม่ต้องละสายตาจากพวงมาลัยเลยค่ะ ทำให้การขับขี่นะคะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ หน้าจอค่ะเป็นแบบหน้าจอสี TFT นะคะ ขนาด 7 นิ้วค่ะ สวยงามสปอร์ตหรูหรามากเลยนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay ค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้งานในเรื่องของ Google Map นะคะ ระบบนำทางก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีระบบ T-Connect นะคะ ซึ่งจะช่วย เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆ บางทีเนี่ยคุณลืมว่าคุณจอดรถไว้ตรงไหนเนี่ย คุณก็ใช้ระบบนี้นะคะ ในการค้นหาตำแหน่งรถของคุณได้ค่ะ รวมไปถึงมีระบบ ติดตามรถหายด้วยค่ะ ยังมีระบบ TSS ค่ะ Toyota Safety Sense นะคะ ซึ่ง เป็นระบบที่ปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็ ช่วยแจ้งเตือนเวลาบางทีคุณขับรถไกลๆนะคะ เกิดอาการเหนื่อยล้าหรือว่าง่วงนอนนะคะ ขับรถออกนอกเลนนะคะ ระบบนี้ก็จะมีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แล้วก็ หน่วงพวงมาลัยกลับให้อัตโนมัติด้วยค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีระบบ แจ้งเตือนก่อนการชนด้วยค่ะ เทคโนโลยีล้ำสมัยมากๆเลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ ให้ระบบเสริมความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มเลยค่ะ ให้ถุงลมรอบคันเลยนะคะ มากถึง 7 ลูกด้วยกันค่ะ มีระบบ มูนรูฟค่ะ นี่ค่ะ เวลาแบบว่าคุณขับรถไปเที่ยวนะคะ ต้องการดูดาว คุณก็เปิดหลังคาอย่างนี้เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้เลยนะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ รับประกันอยู่ที่ 5 ปี 150,000 กิโลค่ะ ฟรีค่าแรงเช็คระยะนะคะ ถึง 100,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบแบตเตอรี่ไฮบริดค่ะ รับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับ Toyota All New Corolla Cross ค่ะ A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง สวัสดีค่ะ